แต่ว่าด้วยเหมือนด้วยงานนะคะ แล้วก็เคลียร์คิวยังไม่ได้ก็เลยมาวันนี้ แล้วก็ คือทุกๆวันที่เราดูข่าวในทีวีเรารู้สึกแบบ พี่ปอเป็นคนที่น่ารักอะค่ะ เป็นคนที่น่ารักกับน้องเสมอเลยอะค่ะ แล้วก็เราเป็นกำลังใจให้พี่ปอค่ะ
ได้เข้าไปดู
หยาดไม่ได้เข้าไปดูค่ะหยาด อยู่แต่ในห้องคุยกับคุณอา แล้วก็เล่นกับน้องคุณพ่ออย่างเงี้ยค่ะ
เห็นพี่ปอ
ไม่เห็นค่ะ
ครับ
ให้กำลังใจ
ก็ จริงๆแล้วนะครับพี่ปอก็เป็นพี่ที่น่ารักนะครับรวมถึงกำลังใจเนี่ยผมเชื่อว่าทุกคนเนี่ย ส่งพี่ปอเยอะมากครับทั้งประเทศเนี่ยทุกคนแบบรักพี่ปอมากจริงๆนะครับตัวผมเองเนี่ยคุยกับเกลแล้วก็คุยกับยานัดกับแอร์อยู่หลายๆวันว่าแบบเฮ้ยมีวันไหนว่างมีวันนี้ตรงกันนะครับก็รีบมากันนะครับวันนี้เราจอดรถกับพริบไฟเลยครับรถเสียกันเลยครับทีเดียวไม่งั้นเนี่ยคงไม่ได้ขึ้นมาหานะครับ
ค่ะ
แล้วก็ขอให้ปอสู้ๆครับขอให้หายเร็วๆทุกคนรอพี่ปออยู่จริงๆนะครับพี่ปอต้องอดทนนะครับวันนี้เราก็ได้อัดคลิปกันเนาะอัดเสียงกันทุกคน
ใช่
นะครับเผื่อให้พี่ปอได้ฟังในนั้นว่าเราทุกคนมาหาแล้วก็ อยู่ข้างๆพี่ปอให้กำลังใจพี่ปอ
เดียว ของเกลจะบอกว่าพี่ปอเป็นพี่ ที่น่ารักมาก เขาจะเป็นคนคอยสร้างรอยยิ้มให้ความสนุกให้ความสุขกับทุกคน หนูอยากให้พี่ลุกขึ้นมายิ้มแล้วก็มาสร้างรอยยิ้มสร้างความสุขให้กับทุกคนเหมือนทุกๆวัน ตื่นขึ้นมาเถอะค่ะพี่
สำหรับตัวแอร์ค่ะ ก็จริงๆแล้วยังไม่เคยได้ร่วมงานกับพี่ปอเลยค่ะ แต่ว่าก็มีโอกาสได้เจอกัน ที่งานช่องบ้างอะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็เรารู้สึกเลยว่าพี่เขาน่ารัก แล้วก็เป็นกันเองค่ะ ถึงแม้ว่าจะไม่เคยได้ร่วมงานกันจริงๆ แต่ว่าพี่เขาก็เป็นคนที่น่ารักเสมอค่ะ แล้วก็ เห็นกำลังใจเนาะวันนี้ก็ รู้สึก ตื้นตันแทนค่ะ แล้วก็เป็นกำลังใจที่เสมอ คือเมื่อกี้จอดรถไม่ได้เหมือนกันค่ะ นั่งวินมอเตอร์ไซค์มาก็มีโอกาสได้คุยกับพี่วินมอเตอร์ไซค์ก็แบบทุกคนก็รักพี่ปอแล้วก็ให้กำลังใจพี่ปอมากๆค่ะ ก็อยากให้พี่ปอเนาะก็ สู้ๆ แล้วก็ หายเร็วๆค่ะ กลับมาแสดงละครให้พวกเราได้เห็นกันต่อแล้วกันเนาะ
แมนมีศาสตร์กับตัวเลขอะไรแนะนำพวกน้องไหม
โอ้โห เรื่องศาสตร์ตัวเลขใช่ไหมครับ จริงๆแล้วเนี่ยมันก็จะมีกลุ่มตัวเลขอยู่เยอะนะครับ กลุ่มตัวเลขเกี่ยวกับสุขภาพเนี่ยแนะนำละกันนะครับ ก็จะอาจจะแบบเป็นเลข5กับเลข9ช่วงนี้ก็เป็นเลขที่มาแรงด้วยนะครับ ก็เมื่อกี้ได้คุยกับคุณอาน้ำอ้อยคุณอาบอกว่าจัดให้ คุณอาหน่อย แล้วก็เดี๋ยวพี่ปอหายเนี่ยก็จัดให้พี่ปอหน่อยนะครับวันนี้ผมก็เตรียมพร้อมอยากให้พี่ปอขอให้หายมาเดี๋ยวผมจัดให้ชุดใหญ่เลยครับเอาให้ดีที่สุดนะครับ ให้แข็งแรงที่สุดเลยนะครับ แล้วก็อย่างหนึ่งคือถ้าเกิดพี่ปอยังไม่ตื่นนะครับ ผมจะเอาน้องมะลิไปเลี้ยงแล้วนะครับ เพราะว่าน่ารักมากผมรักเด็กมากครับตอนนี้นะครับ
แสดงว่าเตรียมเบอร์พี่ปอเรียบร้อยแล้วอุ้ยคุณพ่อพี่ปอแล้วใช่ไหมครับ
เมื่อกี้คุณอามาครับมาคุยอันอ้อยเดี๋ยวจัดให้แน่นอนครับ อยากให้มากอยากดูแลพี่ปอมากอะไรที่น้องช่วยได้ น้องอยากช่วยพี่ปอครับ
ได้ไปทำบุญให้พี่ปอ เกลก่อนนะคะ
อ่ะ
สำหรับตัวหนูคือยังไม่ได้ไปไหนเลยค่ะยังทำงานยังถ่ายละครแต่ว่าเราก็ส่งกำลังใจมาให้ตลอดค่ะแล้วก็มีการพูดคุยกันในกลุ่มช่องในนักแสดงด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยทุกคนก็จะใครมาก็จะฝากแบบฝากให้กำลังใจพี่ปอมาฝากให้กำลังใจครอบครัวมา
คือจริงๆในกลุ่มละครเขามีแบบว่ามีส่งบทสวดมนต์กัน
อ่า ใช่
ใช่ก็คือช่วยกันสวดมนต์ให้พี่ปอค่ะ
ครับผมจะเป็นแนวแบบว่าโพสต์แชร์อะไรพวกนี้มากกว่าครับแบบว่าช่วยๆกันบริจาคเลือดให้พี่ปอหรืออะไรเงี้ยครับแล้วก็ใครที่แบบผมรู้ว่าเพื่อนผมมีเลือดกลุ่มนี้ผมก็รีบมาเลยมาช่วยเลยอะไรเงี้ยครับหลายๆคนก็พร้อมไม่มีใครปฏิเสธสักคนครับเพราะว่าพี่เขาน่ารักจริง
อยากค่ะ อยากยังไม่มีโอกาสยังไม่มีเวลาได้ไปนะคะแต่ว่าอย่างที่บอกคือพอเรารู้ข่าวแล้วก็อะไรที่เราช่วยแชร์ได้เราช่วยแชร์อยู่แล้วค่ะแล้วก็เหมือน อยากคิดว่าอยากเป็นกำลังใจแล้วก็พยายามส่งกำลังใจให้เขาอะค่ะอยากเชื่อว่าถ้าทุกๆคนส่งกำลังใจให้เขาเขาจะรับรู้นะคะ
ขอบคุณนะครับพี่ๆขอบคุณครับ
ถามมาเยี่ยมพี่ปอเป็นยังไงบ้าง
ค่ะ ก็ได้มีโอกาสมาเยี่ยมพี่ปอก็คือที่จริงเราก็ตามข่าวเรื่อยๆอยู่แล้วนะคะว่าพี่ปอเป็นไงแต่ว่าเราก็ ส่งกำลังใจแล้วก็อย่างวันนี้ก็คือบอกทางคุณพ่อคุณแม่ว่าอยากอัดเสียงทุกคนที่มาเพราะว่าถ้าหนูคิดว่าถ้าแบบเป็นตัวหนูเองอะไรเงี้ยเราอยู่คนเดียวในห้องก็คงแบบเหงาเนาะอะไรเงี้ยก็เลยให้อัดเสียงเพื่อนๆพี่ๆแล้วก็ทุกคนที่แบบมีโอกาสได้มาเยี่ยมให้คุยกับพี่ปอว่าเรามานะอย่างน้อยคือพี่เขาได้ยินเสียงเราจะได้รู้ว่าเอ้ยมีใครมาบ้างอะไรยังไงก็เป็นอีกวิธีหนึ่งที่เราสามารถแบบว่าส่งไปถึงพี่เขาได้
เมื่อกี้เห็นไปดูหน้าห้องด้วย
ค่ะ
คือไม่ได้มองเห็นนะคะแต่ว่าเหมือนพอมองเข้าไปก็จะบอกน้องว่าพี่ปออยู่ตรงนู้นแล้วก็เหมือนส่งใจไปบอกว่าเออเรามาหานะมาหาเนี่ยมาให้กำลังใจแล้วมาบอกให้เขารู้ว่าคนรักเขาเยอะแค่ไหนแล้วตื่นมาดูได้แล้ว
อย่างแพรเองนี่มา2-3 ครั้งแล้ว
ก็มาค่ะก็คือจริงๆด้วยความที่ว่าแพงอะสนิทกับพี่ปอแบบรุ่นแบบมาเข้ามาเล่นละครเรื่องแรกก็เล่นกับพี่ปอ
เราเรียน acting ด้วยกันก็โอ้โห
ใช่ อย่าพูดไปจุลูก
6 เดือนได้อะถ้าจำไม่ผิดคือเลิกเรียนหนูจำได้คือเลิกเรียนก็
ใช่ค่ะ กินข้าว
ต้องไปเรียน acting กินข้าวเย็นด้วยกันเรียน acting ด้วยกันกว่าจะเสร็จก็แบบ6 โมงทุ่มหนึ่งทุกวันจันทร์ถึงศุกร์อะไรอย่างเงี้ยแล้วพี่เราเป็นพี่คนโต
ทุ่มหนึ่ง เหมือนเป็นคลาสเรียนที่เรียนมาด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยมากกว่า
ตอนที่ทราบข่าววันแรกพี่ตกใจแค่ไหนยังไง นึกว่ามันจะร้ายแรงอะไรขนาดนี้
โอ้ยไม่คิดว่าจะแบบร้ายแรงขนาดหนูคิดว่าอาจจะเป็นด้วยความที่เราไม่ได้รับการสอนมาว่า
ต้องระวังยังไง
โรคใช่ว่าต้องระวังยังไง
ดูแลยังไง
หนูไม่เคยรู้ด้วยซ้ำว่าโรค ไข้เลือดออกไม่มียารักษาคือเราไม่ได้ถูกสอนมาว่าโรคนี้เป็นยังไงดูอาการยังไง มันเหมือนเป็นโรคที่แบบ ง่ายๆรักษาง่ายๆไม่แรงไม่รุนแรงอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่ามันก็ควรที่จะแบบเฝ้าระวังไว้ให้ดีเนาะอะไรที่แบบเรามองข้ามไปบางทีมันก็เป็นอะไรที่ใหญ่เหมือนกัน
เมื่อกี้ที่คุณพ่อมีโอกาสอัปเดตอาการให้พี่ฟังไหมครับ
นิดหน่อย
ก็มีนิดหน่อยก็คือตามที่คุณหมอเขาแถลง ในทุกๆวันนะคะ
คือวันนี้ทั้งวันยังไม่มีแถลงจากทางโรงพยาบาล เขาจะบอก
เท่าที่คุยกับคุณพ่อคุณพ่อบอกว่าเขากำลังรอสรุปอะค่ะน่าจะรอสรุปจากคณะแพทย์เพราะว่าเขาจะออกมาแจ้งข่าวของพี่ปอว่าจะออกมาเป็นยังไงตรงไหนอัปเดตยังไงเพราะว่าเขากำลัง โดยรวมกับคุณหมอผู้ใหญ่
นี่ตอนนี้คุณพ่อคุณแม่เข้าไปคุย
กำลังคุยนะเดี๋ยวจะออกมา
โอเคนะ
ค่ะ